สวัสดีครับ เพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่านครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์ของตลาดหุ้นไทยก็ยังคงซบเซาเหมือนเดิมนะครับ สัปดาห์ที่แล้วก็ตลาดแดงทุกวัน วันสุดท้ายก่อนปิดตลาดก่อนหยุดยาวสงกรานต์ก็เป็นตลาดแดง วันนี้ถ้าสถานการณ์ความกังวลต่างๆ ซึ่งเป็นปัจจัยลบยังคงดำเนินต่อไป เซ็ตก็คงจะลงมาปรับฐาน มองแนวรับไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย จุด จะรับอยู่หรือไม่ ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับในวันนี้จะพาพวกท่านไปส่องกราฟหุ้นที่น่าสนใจ ซึ่งติด ยี่สิบ Top Gain เข้ามาเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เจ็ด หุ้นนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันตามลำดับไปที่หุ้น ยี่สิบสี่ Cons and Supplies หุ้น KTMS BOL GPI TTB RCL และตัวสุดท้าย BCH เรามาเริ่มกันที่หุ้น ยี่สิบสี่ Cons and Supply หุ้นตัวนี้ร่วงลงมาจากราคา หนึ่งบาทแปดสิบเก้า สตางค์บริเวณนี้นะครับ ในช่วงปลายปลายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงมาปรับฐานเตี้ยๆต่ำที่สุดอยู่บริเวณ แปดสิบห้า สตางค์นะครับ จากนั้นก็เด้ง rebound กลับตัวเป็นขาขึ้น ในช่วงต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำราคาขึ้นไปสูงถึง หนึ่งบาทแปดสิบสาม สตางค์ แล้วลงมาปรับฐานเมื่อต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฐานที่ลงมาปรับก็จะอยู่บริเวณ หนึ่งบาทสามสิบสี่ สตางค์ แล้วก็พุ่งขึ้นไปชนแนวต้าน หนึ่งบาทแปดสิบเก้า สตางค์ ซึ่งเป็นราคาที่หุ้น ยี่สิบสี่ Constant Supply สตาร์ทร่วงเมื่อช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้ว ก็ถือว่าบริเวณนี้หุ้นทำราคาขึ้นไปทดสอบแนวต้านเดิมยังไม่ผ่านนะครับ หลังจากช่วงสงกรานต์ราคาหุ้นร่วงลงมาที่ หนึ่งบาทห้าสิบห้า สตางค์ แล้วเด้ง rebound กลับคืนขึ้นไป สุดท้ายเปิดราคาที่ หนึ่งบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ขึ้นไปปิดราคาที่ หนึ่งบาทหกสิบหก สตางค์ ก็ถือว่าเป็นการเด้งสวนตลาดขึ้นไปเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน วันนี้ก็มีลุ้นนะครับ ถ้าแรงไม่ตก เป้าหมายที่จะต้องพุ่งขึ้นไปชนก็คือ หนึ่งบาทแปดสิบเก้า สตางค์ ซึ่งเคยขึ้นไปชนครั้งหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ผ่าน Stop loss ก็ให้ไว้ที่ หนึ่งบาทห้าสิบห้า สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาก็ถือว่าเสียทรงครับ หุ้นตัวต่อไปหุ้น KTMS ภาพนี้ก็เป็นกราฟใน Time Frame Week นะครับ หุ้นทำราคาสูงสุดไว้ที่ ห้าบาทสิบห้า สตางค์ แล้วก็ลงมาปรับฐานต่ำที่สุด สองบาทสิบแปด สตางค์ ในช่วงปีใหม่ก็พุ่งกลับตัวขึ้นไปชนแนวต้าน สามบาทสี่ สตางค์ ในปัจจุบันลงมาสร้างฐานอยู่ที่ราคา สองบาทยี่สิบหก สตางค์ ราคาหุ้นอยู่ที่ สองบาทสี่สิบสอง สตางค์ มาดูกราฟใน Time Frame Day ครับ ราคาที่ลงมาปรับฐานเตี้ยที่สุด สองบาทสิบแปด สตางค์ ก็ถือว่าเป็นกรอบล่าง กรอบด้านบนก็จะอยู่ที่แนวต้าน สามบาทสี่ สตางค์ ราคากรอบล่างนี้อยู่ที่ สองบาทสิบแปด สตางค์ ก็เป็นราคาซึ่งลงมาปรับฐานในช่วงกลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็พุ่งขึ้นไปที่กรอบด้านบน ชนราคา สามบาทสี่ สตางค์แล้วยังไม่ผ่าน เมื่อช่วงหลังสงกรานต์ ราคาหุ้นก็ร่วงลงมาหลุดโล โลที่หลุดลงมาก็อยู่ที่ สองบาทห้าสิบ สตางค์ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน หุ้นก็เปิดราคาที่ สองบาทสามสิบ แต่ก็ลงมาทำราคาต่ำสุดอยู่ที่ สองบาทยี่สิบหก สตางค์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นฐานของรอบหุ้นในปัจจุบันนี้ ราคาตรงนี้ยังไม่หลุดโลเดิมนะครับ โลเดิมอยู่ที่ สองบาทสิบแปด หุ้นส่วนใหญ่ปรับฐานร่วง แต่หุ้น KTMS กลับพุ่งขึ้นไปสวนตลาด ทำราคาพุ่งขึ้นไปถึง สองบาทสี่สิบแปด สตางค์ แล้วถอยกลับมายืนที่ สองบาทสี่สิบสอง สตางค์ ก็เป็นการพุ่งสวนตลาดขึ้นไปได้สวยงาม ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ หุ้นราคายังต่ำ Stop Loss ก็ให้ไว้ที่ สองบาทยี่สิบหก สตางค์ คือเป็นราคาโลต่ำสุดในวันที่ สิบเก้า เมษายน ถ้าหลุดตรงนี้แนวรับสุดท้ายอยู่ที่ สองบาทสิบแปด สตางค์ ถ้าหลุด สองบาทสิบแปด ก็จะหาแนวรับไม่เจอ จะลงไปทำนิวโล หุ้นตัวถัดไปครับ หุ้น BOL หุ้น BOL อยู่ในขาลง ภาพนี้เป็นกราฟใน Time Frame Week ราคาสูงสุดที่พุ่งขึ้นไปนี่ อยู่ประมาณ สิบแปด บาท ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วลงมาปรับฐาน ฐานแรกเลยนะครับ อยู่ที่ เก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ แล้วก็ราคาหุ้นยืนเหนือ เก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์มายาวนาน จนราคามาหลุดโล ลงมาสร้างฐานใหม่ที่ แปดบาทแปดสิบห้า สตางค์ กราฟใน Time Frame Day ครับ ช่วงที่ทำราคาหลุดโลลงมาเนี่ย อยู่ในช่วงปลายเดือนตุลาคม ต่อกับช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากลงมาแตะราคา แปดบาทแปดสิบห้า ก็ลงมาแค่วันเดียว จากนั้นก็มีการเด้ง rebound ขึ้นไป สวิงขึ้น พยายามจะไปทดสอบแนวต้าน เก้าบาทเจ็ดสิบห้า ก็ไปไม่ถึง กลับลงมาพักตัว สวิงขึ้นไปอีกครั้งก็ยังไปไม่ถึง กลับลงมาพักตัว สวิงขึ้นไปอีก ก็ไม่สามารถทำไฮใหม่ จนในที่สุดก็มาหลุดโล แปดบาทแปดสิบห้า สตางค์อีกครั้งหนึ่ง หลุดลงมาสร้างฐานใหม่ อยู่บริเวณ แปดบาทสิบห้า สตางค์ เด้ง แล้วก็ร่วง ในช่วงต้นเดือนมีนาคมก็หลุดโล แปดบาทสิบห้า สตางค์ ลงมาที่ เจ็ดบาทสิบ สตางค์ จากนั้นก็เด้ง rebound ขึ้นไป ชนแนวต้าน ซึ่งเป็น low เดิมที่ แปดบาทสิบห้า สตางค์ ผ่านขึ้นไปได้แล้ว ชนแนวต้าน แปดบาทสามสิบ แต่ก็ยังไม่ผ่าน กลับลงมาที่ฐานเดิม เจ็ดบาทสิบ สตางค์ แล้วมีเด้งพักตัวอยู่ที่ราคาประมาณ เจ็ดบาทสามสิบ แล้วก็หยุดช่วงสงกรานต์ เปิดสงกรานต์มาก็ หุ้นมีเด้ง rebound นะครับ สวนตลาดขึ้นไปยืนที่ราคา เจ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ หุ้น BOL ก็เป็นหุ้นดีครับ จ่ายปันผลปีละสองครั้งเรื่อยมา แต่ว่ามาหลุดเสียทรง เสียฟอร์ม บริเวณราคา เก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ใครสนใจหุ้นตอนนี้ก็ไปทำการบ้านกันต่อครับ Stop Loss ของหุ้น BOL ก็จะอยู่ที่ฐานเตี้ยที่สุดนี่แหละครับ เจ็ดบาทสิบ สตางค์ หุ้นตัวถัดไปครับ หุ้น GPI กราฟใน Time Frame Month ก็จะเห็นว่า หุ้นทำราคาสูงสุดไว้ที่ สามบาทแปดสิบสอง สตางค์ ลงมาปรับฐานเตี้ยที่สุดในช่วงโควิด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งบาทกับสอง สตางค์ จากนั้นก็เด้ง rebound ขึ้นไป ขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ราคาประมาณ สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ แล้วถอยกลับลงมาสร้างฐานใหม่อยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบหก สตางค์ ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ กราฟใน Time Frame Week หุ้น GPI อยู่ในกรอบ กรอบล่างสุดอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบหก สตางค์ กรอบด้านบนอยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบแปด สตางค์ ราคาปัจจุบัน หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ด ก็อยู่ในช่วงกลางๆกรอบ ฐานปัจจุบันก็กราฟใน Time Frame Day ก็จะพบว่าราคาฐานอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบหก แต่ราคาที่เกาะกลุ่มกัน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งบาทห้าสิบหก สตางค์ บริเวณนี้ก็จะถือว่าเป็นฐานที่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ มี liquidity เป็นจำนวนมาก การปรับฐานเตี้ยที่สุดก็จะอยู่ในช่วงกลางกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วค่อยๆกลับตัวเป็นขาขึ้น ขึ้นไปทำราคาสูงสุด หนึ่งบาทเก้าสิบแปด สตางค์ ราคาพุ่งไปชน สองครั้งยังไม่ผ่าน ปัจจุบันลงมาสร้างฐานใหม่ที่ หนึ่งบาทหกสิบหก สตางค์ ก็เป็นฐานที่ราคาร่วงลงมาหลังสงกรานต์ แต่เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน ราคาหุ้นก็มีพุ่งเด้งขึ้นไป โลบริเวณนี้อยู่ที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบสตางค์ ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์ ก็ถือว่าทะลุแนวต้านขึ้นไปได้ แต่จะไปต่อได้หรือไม่ก็ไม่ทราบนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ โลเดิมนี่แหละครับหนึ่งบาทเจ็ดสิบถ้าหลุดลงมาก็เจอกันที่หนึ่งบาทหกสิบหก ถ้ายังหลุดลงมาอีกก็เสียทรง stop loss ออกไปนะครับ หุ้นตัวต่อไปหุ้น TTB หุ้น TTB ก็สวยงามครับ ลงมาสร้างฐานต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งบาทห้าสิบห้าสตางค์ ในช่วงนี้ต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงปีใหม่พุ่งขึ้นไปชนแนวต้านหนึ่งบาทหกสิบเก้าสตางค์ แล้วถอยกลับมาช่วงกลางเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็พุ่งขึ้นไปใหม่ ก็ไปชนแนวต้านเดิมที่หนึ่งบาทหกสิบเก้าสตางค์ จากนั้นเปิดแก็บขึ้นไปเลย ราคาที่แก็บด้านบนก็จะอยู่ที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็ทำราคาทะลุแนวต้านหนึ่งบาทแปดสิบเอ็ด ขึ้นไปชนแนวต้านหนึ่งบาทแปดสิบแปด ทะลุขึ้นไปถึงหนึ่งบาทเก้าสิบสอง จากนั้นก็ค่อยๆลงมาหลุดแนวรับหนึ่งบาทแปดสิบแปด หนึ่งบาทแปดสิบแปดก็กลายเป็นแนวต้าน หลุดแนวรับหนึ่งบาทแปดสิบเอ็ด หนึ่งบาทแปดสิบเอ็ดก็กลายเป็นแนวต้าน แล้วก็สุดท้าย หลังสงกรานต์ หลุดแนวรับหนึ่งบาทเจ็ดสิบหก ลงมาที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบสามสตางค์วันที่สิบเก้าเมษายนเด้งสวนตลาด กลับขึ้นไปชนแนวต้านหนึ่งบาทเจ็ดสิบหก หนึ่งบาทเจ็ดสิบหกกลายเป็นแนวรับ ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปถึงหนึ่งบาทแปดสิบ แต่ก็ย่อตัวลงมาปิดที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์ในวันนี้ก็เป็นไปได้ทั้งสองทางครับ ราคาเชิงบวกจะอยู่ที่แนวต้านหนึ่งบาทแปดสิบเอ็ดสตางค์ ส่วนราคาเชิงลบก็จะหลุดแนวรับหนึ่งบาทเจ็ดสิบหก ถ้าหลุดลงมาก็มีโอกาสจะทำราคาลงมาปิดแก็บแก็บด้านล่างก็จะอยู่ที่หนึ่งบาทหกสิบเก้าสตางค์ถ้าปิดตรงนี้สำเร็จก็มีโอกาสร่วงต่อเนื่อง หุ้นตัวต่อไปครับหุ้น RCL RCL เป็นขาลงชัดเจนเลยนะครับ ราคาไฮสูงสุดกราฟใน Time Frame Week ก็จะอยู่ที่ราคาหกสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ก็เป็นราคาเมื่อนานมาแล้ว ปัจจุบัน ลงมาอยู่ที่ฐานต่ำสุดสิบหกบาทยี่สิบสตางค์ ราคาหุ้นมีเด้ง rebound ขึ้นไปยืนที่สิบเจ็ดบาทสิบสตางค์ กราฟใน Time Frame Day ที่น่าสนใจก็จะอยู่ที่บริเวณ ที่ลงมาสร้างฐานในช่วงปลายเดือนตุลาคม ต่อกับช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ฐานบริเวณนี้อยู่ที่ สิบแปดบาทหกสิบ สตางค์ จากนั้นราคาก็เด้ง rebound กลับตัวเป็นขาขึ้น ผ่านช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็สามารถขึ้นไปทำราคาสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ แล้วถอยกลับลงมาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท เด้งกลับคืนไปที่ ยี่สิบเจ็ด บาท แล้วสวิงกลับลงมาที่เดิม ยี่สิบสี่ บาท เด้งกลับคืนไปอีกครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด บาท จากนั้นก็เจอแท่ง Big Black แท่งแดงแท่งเนี้ยครับ นานๆจะเห็นสักครั้งหนึ่งที่เป็นแท่งโมเมนตัมในเชิงลบ แท่งยาวมากเลย หลุดราคา ยี่สิบสี่ บาทลงมา แล้วก็ลงมาถึงราคา ยี่สิบเอ็ด บาทในช่วงต้นเดือนมีนาคม ราคา ยี่สิบเอ็ด บาทก็อยู่ได้ไม่นาน ถอยกลับลงมา หลุดแนวรับทุกแนวรับ แล้วก็มาหลุดโล สิบแปดบาทหกสิบ สตางค์ ในช่วงปลายปลายเดือนมีนาคม ถอยกลับมาที่ สิบเจ็ดบาทสิบ สตางค์ แล้วเด้งกลับคืนไปที่ สิบแปด บาท จากนั้นพักตัวในช่วงสงกรานต์ หลังสงกรานต์ ราคาหุ้นร่วงลงมาที่ สิบหกบาทยี่สิบ สตางค์ และมีแรงซื้อกลับคืนขึ้นไป โดยเฉพาะแท่งเทียนปัจจุบัน ปิดด้วยแท่งเทียนสีเขียว ขึ้นไปยืนราคาที่ สิบเจ็ดบาทสิบ สตางค์ แท่งเขียวเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ก็เป็นแท่งสวนตลาด ก็น่าจะได้อานิสงส์จากค่าระวางเรือที่พุ่งสูงขึ้นในช่วงสงครามอิหร่านอิสราเอล ถ้าโมเมนตัมยังเป็นบวกกับหุ้น RCL ราคาก็คงจะพุ่งขึ้นไปชนแนวต้าน สิบแปด บาท และแนวต้านที่สูงขึ้นไป แต่ถ้าสงครามไม่ยืดเยื้อ ราคาน่าจะร่วง อาจจะหลุด สิบหกบาทยี่สิบ เพราะว่าเทรนด์ของหุ้น RCL ในปัจจุบันยังอยู่ในเทรนด์ขาลง ถ้าหลุด สิบหกบาทยี่สิบ Stop Loss ออกไปทุกกรณีครับ หุ้นตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้คือหุ้น BCH หุ้น BCH ราคาพีคอยู่ที่ ยี่สิบสามบาทแปดสิบ สตางค์ เป็นราคาเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่เป็นราคาที่ขึ้นไปสัมผัสเฉยๆ ยืนราคาไม่ได้ แล้วก็ในวันเดียวกัน ราคาก็ร่วงมาที่ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ ราคาเปิดสูง พุ่งสูง แต่ลงมาปิดที่ ยี่สิบสองบาทยี่สิบ สตางค์ ก็ยืนราคานี้ไม่อยู่นะครับ ถึงแม้จะมีเด้ง rebound ขึ้นไปในวันถัดมา ลงมาที่แนวรับ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ก็ไม่อยากจะหลุด มีเด้งขึ้นไปอีก แต่ในช่วงเดือนมีนาคม ราคาก็หลุดมาที่ ยี่สิบเอ็ด บาท ก็ยังจะไม่อยากหลุด มีเด้ง rebound ขึ้นไป บริเวณ high เดิมนะครับ ตรงจุดนี้ high ตรงนี้ไม่ได้สร้าง high ใหม่ แล้วก็ถอยกลับมาหลุด ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ อีกครั้ง คราวนี้หลุดยาวมาที่ ยี่สิบบาทห้าสิบ สตางค์ ก็มีเด้งกลับคืนขึ้นไปอีก ไม่ผ่านแนวต้านเดิม บริเวณ ยี่สิบบาทเก้าสิบ สตางค์และ ยี่สิบเอ็ด บาท บริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นโลที่หุ้น BCH ไม่น่าจะหลุดลงมา ซึ่งเคยหลุดมาครั้งหนึ่งแล้ว การหลุดครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง หลังสงกรานต์ก็หลุดเส้นลงมา ก็ถือว่าเสียทรงนะครับ แต่เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน ราคาหุ้นลงมาต่ำสุดที่ สิบเก้าบาทเก้าสิบ สตางค์ ไม่อยากจะหลุด ยี่สิบจุดห้า ก็เลยพุ่งสวนตลาด ผ่านแนวต้านสำคัญ ยี่สิบบาทห้าสิบ สตางค์ ขึ้นไปยืนที่ราคา ยี่สิบบาทหกสิบ สตางค์ ราคา ยี่สิบบาทห้าสิบ สตางค์ก็กลับมาเป็นแนวรับ แล้วก็เป็นแนวรับที่สำคัญอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้ก็ลุ้นไม่ให้หลุดลงมา แนวรับสุดท้ายก็จะอยู่ที่ สิบเก้าบาทเก้าสิบ สตางค์ หลุดจากตรงนี้ ใครมีหุ้น BCH ก็ Stop Loss ออกไปเลยนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับหุ้นที่ติด ยี่สิบ Top Gain ในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายน แล้วในเดือนถัดไป ก็จะไปเจอบรรยากาศ Sell in May เทศกาลขายดับร้อน แล้วก็ต้อนรับสู่ฤดูฝน สัปดาห์นี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ